สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับ LS ครับผมกำลังต่อระบบไฟ LS ครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองครับผม ต่อจาก อี พี แรกครับ คราวนี้มาเรามาดูสวิตช์กุญแจกันครับ สวิตช์กุญแจและก็กล่องฟิวส์กันครับ สายสีสวิตช์กุญแจครับ มาดูกันครับ เริ่มจากสายแรกเลยครับ นี่ครับ สายสีแดงครับ สายสีแดงแดงล้วนครับ ไฟมันจะมาเข้ามาเข้าสายนี้ครับ ไฟจากแบตเตอรี่จะมาสายนี้โดยตรงครับผม พอเปิดสวิตช์กุญแจปั๊บ ไฟมันก็จะจ่ายมาที่สายแดงแถบดำ ดำ แล้วก็เขียวแถบเหลืองครับผม มันจะจ่ายมาทั้งสามเส้นเลยครับ จะจ่ายมาทั้งสามเส้นเลยครับ แต่เข้าเส้นเดียวครับ คือสายแดงครับผม เปิดสวิตช์ปั๊บจะจ่ายมาทั้งสามเส้นครับ แดงแถบดำ ดำ แล้วก็เขียวแถบเหลืองครับ แล้วเรามาดูกันว่า ไอ้แดงแถบดำเนี่ย มันมาตัวไหนครับ มันมาจากไหนครับผม แดงแถบดำมันไปไหนครับ มันออกจาก อ่า อ่าสวิตช์กุญแจแล้วมันไปไหนครับ มันมาวิ่งมาที่ฟิวส์ครับผม มันวิ่งมาที่ฟิวส์นี่ครับ แดงแถบดำครับ ฝั่งนี้ เห็นไหมครับ นี่แดงแถบดำ มันจะวิ่งออก มันต่อจากฟิวส์มันก็จะเป็นแดงจากแดงแถบดำ มันก็จะเป็นดำแถบแดงครับ ดำแถบแดงตัวนี้ วิ่งไปไหนครับ วิ่งผ่านฟิวส์วิ่งไปไหนครับ วิ่งมานี่ครับ วิ่งมาที่ปลั๊กกล่องไฟครับ วิ่งมาเข้าที่ปลั๊กกล่องไฟครับ เห็นไหมครับ ดำแถบแดงครับ นี่ครับ ดำแถบแดงครับผม ส่วน ส่วนดำครับ วิ่งไปไหนครับ ส่วนดำครับ ก็วิ่งมาที่ นี่ครับ อ่า พอแดงแถบดำเนี่ยครับ เห็นไหมมันจะพ่วงมาครับ มันจะพ่วงแดงแถบดำมา มันจะมานี่ครับ แล้วก็มาที่สายสีดำครับ สายสีดำมันก็จะวิ่งไปที่ ไฟที่ใช้แบตเตอรี่ เช่น ไฟเลี้ยว เหลือไฟหน้าปัด เหลือไฟเตือนเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยว ไฟเตือนเลี้ยวเรือนไม้ครับผม หรือว่าไฟไฟเกน้ำมันไอเกน้ำมันเกความร้อนประมาณนั้นครับผม เกน้ำมันครับผม ไฟเกน้ำมันครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกสายนึงครับมันจะแยกครับมันจะแยกกันการทำงานครับถ้าตรงไหนช็อตมันก็จะตัดครับ ถ้าระบบที่ว่าสายสีดำๆเนี่ยครับมันช็อตถ้าไฟที่ อ่าไฟแบตสีดำเนี่ยมันช็อตมันก็จะตัดตัวนี้ครับ ส่วนกล่องไฟครับ ก็เป็นกล่องนี้ครับ กล่องนี้ถ้า ไฟที่วิ่งไป กล่อง มันช็อตมันก็จะตัดครับ ถ้าไม่ช็อตมันก็ไม่ตัดเอาง่ายๆก็คือถ้าระบบไฟพวก ตัวเนี้ยครับถ้าช็อตครับ ถ้าไฟมันตัดครับ ถ้าฟิวมันตัดครับ กล่องไฟก็ยังจะทำงานอยู่ครับรถก็จะจะวิ่งได้อยู่ครับแต่ว่าแค่ว่าไฟทุกอย่างมันไม่ออกครับ นี่เขาระบบมันทำมาเพื่อให้ว่าแยกครับแยกชิ้นส่วนกัน ส่วนตัวนี้เป็นไฟที่จาก ไฟจากแบตเตอรี่วิ่งขึ้นไปสวิตช์กุญแจครับตัวนี้ อ่าแดงแถบขาวครับออกจากแบตเตอรี่ครับก่อนที่ก่อนที่จะวิ่งขึ้นมา สวิตช์กุญแจครับจะผ่านตัวนี้ก่อนครับ ถ้าตรงนี้ช็อตมันก็จะตัดก่อนเพื่อนเลยครับนี่ ถ้าตัวนี้ช็อตก็จะตัดก่อนเพื่อนเลย ก็จะทำให้ อ่ามันไม่ช็อตมันทุกอย่างไม่เสียครับจะเสียแค่ฟิวส์ครับผมก็จะได้หาครับว่ามันช็อตตรงไหนครับผม นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับผมที่นำมาฝาก เพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ก็กำลังไล่ระบบไฟสตาร์ท ของ LS ครับผม ว่า ไฟจากสวิตช์กุญแจแล้วก็กล่องไฟนะครับมันจะทำมันจะทำงานสัมพันธ์กันครับ ถ้าเรารู้เราก็จะทำได้โดยไม่ต้องไม่เสียหายครับผม ไม่มีการช็อตครับผมตอนนี้ผม ต่อโดยไม่ยังไม่มีใช้ยังไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ผมต่อตามความรู้ที่รู้มาครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคน ที่เข้ามารับชมครับผมใครที่มีข้อสงสัยอะไรอยากถามสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม ผมก็จะจะทยอยตอบให้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่า รถคันนี้สุดท้ายแล้ว จะสตาร์ทขี่ได้ตอนไหนครับผม งั้นผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ